สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามา เดินตลาดนะคะ ตลาดนัดหน้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามนะคะ ค่ะ ตลาดนี้นะคะเขาก็จะมี ประมาณสามวันต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เขาก็จะมาตั้งทุกวันจันทร์ เดี๋ยวเราจะถามเขาดูว่ามีวันจันทร์แล้วมีวันอะไรอีกนะคะ นอกจากจะมีอาหารนะคะ ก็มีเสื้อผ้านะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับมือถือก็มีนะคะ นี่ค่ะ เขาจะจัดไว้สองฝั่งนะคะ พวกเอ่อ น้ำน้ำดื่มก็มีนะคะ แล้วก็อาหาร อาหารพวกผลไม้ ข้าวแกงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดิน ชมรอบๆนะคะ อันนี้ร้านนี้ก็ขายถุงเท้า ขายถุงเท้า แล้วก็ด้านนู้นก็มีนะคะ ด้านนู้นก็ขายประจำเลยนะคะ ด้านนู้นขายประจำ มีอาหารหน้าอาคารเสริมไทยคอมเพล็กซ์ ค่ะ เราเดินดูนะคะ แล้วก็สินค้าขายเยอะแยะเลย ตอนนี้ขายหมูฝอย หมูหวานนะคะ แล้วก็มีข้าว ข้าวอะไรไม่รู้ห่อไว้ โดนัท โดนัทน่าอร่อยมาก มีหลายสีด้วย หลายหน้า นี่ราคาห้าชิ้น เจ็ดชิ้นนะคะ ราคาตามนี้เลย นี่ gift shop gift shop พวกกิฟพวกติดผมนะคะทุกคน สลัด ยำขนมจีน อ๋อ ยำขนมจีน เหลือกล่องนึงนี่แกง ข้าวแกง โอ้ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา สีสดๆ น่าทาน สามสิบบาท สี่สิบบาท อืม อันนี้พวกน้ำนะ น้ำไมโล โกโก้ ชา ชามะนาว อันนี้น้ำพริก หมูย่าง หมูทอด นี้แค่ข้าวแกง ข้าวแกง ข้าวแกง ส้มตำ อ๋อ ตำไอ้นั่น
ได้เลยค่ะยี่สิบบาทเลยจ้า
ตำไอ้นั่นเหรอคะ ตำอะไรนะ ตำ
เชือกใครเนี่ย
ตำ เอ่อ
ตำหน่อไม้ส้ม
ตำหน่อไม้ส้ม <laughs> นึกว่าส้มตำ
พี่สุไม่เอาเชือกไปด้วย
ไก่ทอด
ลืมบ่อยๆเด้อเดี๋ยวน้องเขาไปล่ามควายที่บ้านเนี่ยน่ะ
ไก่ทอดไก่ทอด ซีฟู้ด ซีฟู้ด ไข่ อ๋อ ไข่ อ๋อ ไข่ ไข่ อันนี้อะไรคะ
ไข่ยัดไส้ค่ะ
ฮะ
ไข่ยัดไส้
อ๋อ ไข่ยัดไส้ <laughs> ไม่เคยเห็น ทำน่ารักดี ไข่ยัดไส้แล้วก็ไข่ย่างเนาะ อันนี้ไข่ไข่เต่า ขนมไข่เต่ามีสองสี อ๋อแบบย่างกับแบบทอด อ่าขนม ขนมเรียกว่าอะไรนะ โตเกียว ขนมโตเกียว อืมย่างหอมๆเลยนะเนี่ยเนาะ น่าอร่อยดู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  ชุดใหญ่ ชุดเล็กชุดใหญ่สามสิบห้าสิบ อันนี้แผนกขนมหวาน มีขนุนคุณผู้ชมขนุน ขนุนปอกสดๆเลย ลูกเบ้อเร่อเลยขนุนนะ เอาล่ะ น่าอร่อยอยู่ นี่ป้าขนุนลูกเบ้อเร่อเลยเนี่ย ออกสดๆเลยนะคะ ขนุนครึ่งโลห้าสิบบาท นี่ขนมหวาน
จ้ามือจ้ามือจ้าไหน บ่แมนเขาไม่เห็นจ้ามือมันจะหายตัว
อืม อืมทอดมันกุ้งทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้ง ขนมรังผึ้งข้าวโพด ข้าวโพด เดี๋ยวก็ซื้อข้าวโพดด้วยนะ
มันถามเลยมันวางเลยว่ะ พี่ออยพี่ออย
ไส้กรอก
มันเอามือเจาะไข่ของเรามันวางไข่มันมีน้ำออกมันจังไง
เราซื้อข้าวโพด ข้าวโพดขายยังไงคะ ยี่สิบนะ เอาที่มันอ่อนน่ะ
นั่นแหละค่ะพี่
อันนี้ อันนี้อ่อนนะ
อ่อนค่ะ
เออ เอาอันนี้หรืออันนี้ดีนะอันนี้สองฝักเนาะ โอ้อันนี้แล้วกันนี่ ฝักมันเต็มดี อ่ะแป๊บนึง
น้ำ น้ำเปล่าหนึ่งกับ สองก็ได้
คุณผู้ชม
ร้อนกินแต่น้ำ
ยำยัดไส้ โอเคด้านนี้ด้านนี้เดินมาด้านนี้ โอ้นี่ทอดใหม่ๆเลย สามชิ้นยี่สิบ ใหม่ๆกรอบๆน่าอร่อยมาก โอ้ย สี่สิบบาทข้าวเหนียวมะม่วง สังขยา รสช่องกล้วยบวชชี ขนมหวานน่าทานมากๆโหก็ทำเยอะเลยนะทำหลายหม้อด้วย นะคะคุณผู้ชม เดินมาทางนี้อีก นี่ไข่ อ๋อ ไข่ไข่ ปึ๊บ
ไข่ไหมครับหอมแดงกระเทียมไข่ไก่จ้า
ไข่ไข่ไข่ หอมแดงขายยังไงอ่ะ
โลละห้าสิบจ้ะ
อันนี้คือคือมัดไว้นี่คือ
อ่าบางก็ถึงโลบางก็ไม่ถึงโลครับ
นะ
ครับ
นึกว่าแยกไว้แล้ว
อ่าตอนมัดอ่ะมันมันจะโลนึงแต่ทีเนี้ยมันจะแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ดูสิ อ๋อ ลองดูซิ เอาหัวไม่ใหญ่มาก หัวมัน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 ก็เหมือนเหมือนกันเนาะ
เลือกดูก่อนได้ครับ
เอาช่างดูซิ ถึงไม่ถึงนะ
ก็ก็จะเอา
เอากระเทียมใส่ก็ได้
กระเทียม
เออ กระเทียมใส่นิดเดียวหรืออะไรเงี้ย
งานแถมอะไรว่า
เออ นั่นแหละ <laughs> ไม่ถึงห้าสิบ
ครับผม สักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ หนึ่งช้อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอาเบอร์
ไม่ชมค่ะ ได้แล้วกระเทียม กับหอม อันนี้น้ำน้ำ น้ำอัญชัน น้ำ น้ำผึ้งมะนาว น้ำลำไยสด น่าอร่อยอยู่ โอเค เดินเดินมาสิ เจ้านี้ขายอะไรเอ่ย อันนี้ไก่ทอด ไก่ชุบแป้งทอด สิบบาท สิบบาท ค่ะ อืม อืม มีซอสให้ด้วย ไก่ทอดเกาหลี ไก่ทอดเกาหลี
ดูมิม
อืม อันนี้ อันนี้น่าอร่อยนะนี่ ไส้กรอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> เคยเคยซื้ออยู่ อร่อยอยู่ <laughs> นะ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัน อันนั้นชิ้นเท่าไหร่
จ๊ะ อันนี้ ยี่สิบสี่ค่ะ
อ๋อ ฮะ
แบ่ง แบ่งครึ่งค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ
อ๋อ เหมือนกันเนาะ เหมือนกันกับตัวนี้นะ
เอาหมดเลยก็ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดินเดินก่อน
จ้า
เดินเดินเดินก่อนนะมาไปเคยเคยซื้ออยู่อร่อยอยู่
เดี๋ยวออกมาค่อยแวะ ขอบคุณ
มันออกเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหม
อ๋อ อันนี้ไม่เปรี้ยวค่ะ วันนี้หนูไม่ได้ทำเปรี้ยว
อ๋อไม่เปรี้ยว อ๋อไม่ได้เปรี้ยว
จ้า
เราชอบเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเดินดูแป๊บนึงเดี๋ยวมาค่ะ
จ้า
อ๋อ นี่สาหร่าย สาหร่าย ลูกตาลลอยแก้ว สาหร่าย ลูกชิ้น ลูกชิ้นย่าง น่าอร่อยจังเลย มาถ่ายหน่อยนะ เอ้ยขาย ขายวันไหนบ้างคะ
มีจันทร์อังคารพุธสามวัน
ติด ติดกันเลยเนาะเออจำไม่ยากอะบางทีมาไม่เจอ
ครับผม สามวัน
ค่ะ จันทร์อังคารพุธ
มีทุกอาทิตย์นะครับ
ค่ะ มีทุกอาทิตย์ ทำไมเขาไม่ขายทุกวัน น่าจะให้ขายทุกวัน <laughs>
ขายทุกวันไม่ได้เพราะว่าเขาใช้พื้นที่จอดรถครับ
อ๋อ เพราะว่าลูกค้าไม่มีที่จอดรถนะ
ถ้าถ้าวันนักขัตฤกษ์ไม่ได้ขายนะครับ
ไม่ได้ ใช่ไหม
ไม่
ถ้าขายนี่ขายดีเลยเนาะ
ครับก็ขายดีครับ
ค่ะ
แต่
จันทร์อังคารพุธเออจะจำง่ายๆ
ณวัน นักขัตฤกษ์นี้เขาใช้พื้นที่
ถ้าอยากมาต้องมาช่วง จันทร์อังคารพุธเนี่ย ค่ะ
ช่วงนี้งานมัน งานมัน งานบุญมันเยอะพ่อค้าแม่ค้าก็จะออกไปขายข้างนอกบ้าง
ออกไปขายตามงานเนาะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าไม่มีบุญก็
มีหน้าเราถึงไม่เต็ม
น่าจะเต็มนะครับ
เนาะ เคยมาบางครั้งนี่เต็มเลยเนาะร้านเนี้ย อืม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่แหละ นี่แหละ ร้านนี้ขายน้ำปั่น อืมค่ะ ราคายี่สิบบาทเอง เดี๋ยวเดินต่อนะคะ